ปุ๊บ โอ้โห สว่างจ้าเลยทีนี้ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆและผู้ติดตามทุกคนนะครับ พบกับช่องsuwit manasthaisongนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หลอด LED นะครับ ขนาด แปดสิบ วัตต์นะใช้อยู่ดีๆก็ดับไปนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาเช็คดูว่ามันเสียตรงไหนนะครับ หลอดข้างในมันขาดหรือเปล่านะครับ เสียบปลั๊กดูนะครับ ไม่ติดนะครับ ขอบขอบนี้มันจะเป็นกาวนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วกดกดลงไปให้กาวมันออกนะครับ เลยนะครับ ด้านด้านนี้จะเป็นขั้วบวกหมดเลยนะครับ ด้านในเป็นขั้วบวก ด้านนอกเป็นขั้วลบ แสดงว่าต่อขนานกันนะครับ capacitor สองตัวนะครับ ตัวใหญ่นี้ก็ขนาด สิบสอง ไมโครฟารัด สี่ร้อย โวลต์ ตัวเล็กก็จะเป็น สามจุดแปด ไมโครฟารัด เดี๋ยวเรามาเช็คดู capa ที่ว่าเสียไหมนะครับ ที่ผมใช้ก็จะเป็น clamp meter นะครับ เป็น auto นะครับ ด้านที่เป็นแถบนี้จะเป็นขั้วลบนะครับ อีกด้านจะเป็นขั้วบวก สิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด ไมโครฟารัดนะครับ ไม่เสีย อีกตัวหนึ่ง สามจุด เจ็ดหกเจ็ดเจ็ด ไมโครฟารัดนะครับ ก็ไม่เสียนะครับ จากที่สังเกตนะครับ เม็ด LED ก็ยังปกติดีนะครับ ไม่มีรอยไหม้เลยนะ แต่ทำไมถึงไม่ติดนะครับ มาดูที่ สายไฟตรงนี้ครับ นี่ผมเจอสาเหตุแล้วครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆดูนะครับ ตรงนี้มันขาดนะครับ ตรงที่รอยแต้มตะกั่วนี่มันหลุดนะครับ เห็นไหม นะ เดี๋ยวเราก็จะมาบัดกรีนะครับ แต้มน้ำยาประสานก่อนนะ แต้มฟักลงไปก่อน เพื่อให้มันติดง่ายนะครับ ปุ๊บ โอ้โห สว่างจ้าเลยทีนี้ เราก็ประกอบเข้าไป สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องsuwit manasthaisong สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ